วัสดีครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า เราอยู่กับ TOYOTA HARRIER Harrier ปี สองพันเจ็ด นะครับ เครื่อง สองจุดสอง เบนซิน นะฮะ ตัว สองสี่ศูนย์ จี Harrier นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าครับ ตั้งแต่ปี ศูนย์เจ็ด นี่ฝาท้ายไฟฟ้านี่ก็แหลมละก็เด่นแล้ว ขับสองหรือขับสี่ ล้อขอบอะไร ออปชั่นเยอะมากนะฮะ เลยต้องแบบด้นสดเอานะฮะ ล้อขอบ ยี่สิบสอง นะครับ สองหกห้า สามห้า ยี่สิบสอง สามห้า ยี่สิบสอง ตัวนี้ขับสองนะฮะ ขับหน้าไม่ใช่ขับสี่ครับ ตัวนี้ไม่ได้ขับสี่ฮะ <coughs> ขับสองนะครับ Harrier ปี สองพันเจ็ด ขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน ผ่อน เก้าพัน เนี่ย มันได้แค่ห้าปีป่ะ ปีอะไรนะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ผ่อนได้แค่ห้าปีนะครับ ผ่อนได้ห้าปีก็น่าจะ แปดพัน กว่า แปดพันป่า แปด แปดพัน กว่าก็ไม่ซีเรียสหรอก เพราะว่ารถระดับนี้ ป้ายแดงสี่ล้านนะฮะ ป้ายแดงสี่ล้าน ช่วงนี้ไม่ค่อยมี feel เลยอะเหนื่อยๆ ร้อนๆ เครื่อง สองจุดสี่ เบนซินนะครับ คันนี้เดิมมาก รับประกันโครงสร้างไม่ชนไม่คว่ำไม่น้ำท่วม รถรุ่นน้องฝากขายครับ ซื้อมาตอนนั้นก็แปดเก้าแสนนะฮะ สภาพเดิมมาก เครื่องนิ่งมาก รถจอดซะส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ น้องเป็นดีเจนะฮะ น้องเป็นดีเจ เปิดตามผับไม่ค่อยได้ใช้ ใช้แต่รถตู้ ใช้แต่รถตู้ รถสปอร์ต รถพวกนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว เมื่อก่อนซื้อเพราะว่า <coughs> ซื้อเพราะว่าชอบรุ่นนี้นะฮะ ปีสองพันเจ็ดนะฮะ เครื่อง สองจุดสี่ เบนซิน ตัดไฟแนนซ์ได้ท่วมๆ ป้ายแดงสี่ล้าน วันนี้ขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพันห้าร้อย คร่าวๆ โดยประมาณ ล้อ ยี่สิบสอง นะฮะ ล้อ ยี่สิบสอง ออปชั่นยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะหนังไฟฟ้าคู่หน้า ภายในเนียนมาก ภายในเนียนมาก ภายในเป็นเบาะหนังเนียนไม่เท่าไหร่ หลังคาพาโนรามา หลังคาแก้วนะฮะ หลังคา มูนรูฟ หรือว่าจะเรียกว่าอะไรก็เรียกกันไป เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า หลังคาSUNROOF เปิดได้นะครับ เปิดได้ เปิดได้เวลาเหลือเดี๋ยวเปิดให้ดู ภายในเนียนมาก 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 มีแอร์หลัง ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็ไปดูออปชั่นกัน อยากให้ดูช้าๆ <coughs> ระวังมิจฉาชีพนะฮะ ไม่ควรโอนจองนะครับ นอกจากคุณจะไลฟ์สดดูรถนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพนี่แม่ง ผมเก็บเงินจองแค่ สองพัน นะ กระจอกปะ ผมนี่แม่งเก็บเงินทองแค่ สองพัน นี่มิจฉาชีพเก็บ ห้าพัน หงายท้องเลยลูกค้าโลภ ถ้าอย่างเงี้ยผมขาย สามแสนเก้า ไอ้ห่านั้นมันลงขายเท่าไหร่รู้ป่ะ สองแสนห้า สองแสนห้า ก็คนที่แบบคิดว่าตัวเองฉลาดอะรีบโอนจองทันที ของข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับโอนจองทันทีแล้วก็พอโดนเชิดปุ๊บก็โทรหาเราพวงมาลัย multifunction แล้วก็ปรับระดับนะครับยืดหดได้นะครับ ยืดหดได้เวลาเสียบ ปุ๊บเห็นไหมฮะ มันจะยืดหดปรับองศาได้ พวงมาลัยปรับได้สูงต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะฮะปั๊มเตี้ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเอาง่ายแค่นี้แหละพวงมาลัยไฟฟ้าไม่ต้องพูดเยอะ นะฮะ มันจะเปิดนานจะพังไหมเนี่ย เออ โอ้ยพอแล้วเสียว ไม่ได้เปิดนาน เดี๋ยวโดนด่าพังมาแล้วผิดชอบอีกกูฝากขายนะเนี่ย เออบอยฟ้าคู่หน้านะครับก็เกียร์โต้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทรถอย่างนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าไม่แพงนะครับ ไม่แพงเลยรถ <coughs> วี ไอ พี ขนาดนี้ เอส ยู วี ขนาดนี้ Lexus นะครับ ตระกูล Lexus แต่อันนี้เป็น TOYOTA นะฮะมันมีสองอย่าง จะมีของ TOYOTA กับ Lexus แต่ตัวนี้เป็นของ TOYOTA ก็จะแพง นะฮะก็จะแพงขึ้นมา กดไลค์กดแชร์กดติดตามห้ามโอนจองเด็ดขาดถ้าไม่เห็นรถนะครับ ห้าพัน เนี่ยรับประกันเลยนะฮะถ้ารับจองเกิน สองพัน ไม่ใช่เต็นท์ผมนะครับมิจฉาชีพครับ นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะเตือนเตือนกันนะฮะผมเก็บมาจำแค่ สองพัน นะฮะเยอะกว่านั้นผมไม่เอาครับผมไม่โลภ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทปีศูนย์เจ็ดนะครับเครื่อง สองจุดสี่ ขับสองนะครับหลังคาแก้วเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยไฟฟ้านะครับออปชั่นล้นๆผมอาจจะพูดไม่หมดก็ไม่เป็นไรไว้เอามาดูเพราะคนเล่นเขารู้นะฮะผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกผมก็พวกโง่ๆคนหนึ่งนะฮะไม่ค่อยรู้เรื่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ